สวัสดีค่ะ นัทนะคะ นัทเป็นคนหนึ่งค่ะที่ศึกษาในเรื่องของเทรนด์ผลิตภัณฑ์สุขภาพและความงามนะคะมากว่า สิบ ปี เข้าใจทุกคนเลยค่ะ ที่ไม่รู้ว่าจะเลือกผลิตภัณฑ์ให้เห็นผลจริง แล้วก็ไว้วางใจได้ยาวๆยังไง หลายๆคนนะคะก็เลยเลือกวิธีง่ายสุดเลยค่ะ ก็คือใช้ตามเพื่อนไปหรือไม่ก็เชื่อตามโฆษณาหรือในโซเชียล พอกันทีนะคะที่เราจะวิ่งตามการตลาดนะคะ ที่นอกจากจะใช้ไม่เห็นผลแล้วนะคะ สุดท้ายเนี่ยยังอาจจะส่งผลเสียมาถึงร่างกายเราอีกด้วย จากนี้ไปนะคะ เรามาลองเปลี่ยนจากเลือกเพราะการตลาดเป็นเลือกเพราะวิทยาศาสตร์กันทำยังไงอะเหรอ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ วิธีเช็คว่าผลิตภัณฑ์นั้นนะคะ ดีแล้วก็ถูกต้องตามหลักวิทยาศาสตร์ไหมเนี่ยมันมีหลักสังเกตง่ายๆอยู่ สี่ ข้อตามนี้ค่ะ ข้อแรกนะคะ ให้ถามหาเสมอค่ะว่าผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์นั้นๆนะคะ มีการศึกษาทางวิทยาศาสตร์ หรือการศึกษาทางคลินิกในผู้ใช้จริงรองรับหรือไม่ค่ะหลายครั้งอะทุกคนเวลาที่แบรนด์นะคะเขาเคลมว่ามีการศึกษารองรับ แต่ความจริงแล้วอะเขาเพียงแค่อ้างอิงการศึกษาหรือว่างานวิจัยมาจากคนอื่นเท่านั้นเองค่ะ และที่แย่ไปยิ่งกว่านั้นนะคะ คือหลายๆครั้งเนี่ยการศึกษาเหล่านี้มันเป็นเพียงแค่การศึกษาสารประกอบตัวใดตัวหนึ่งในผลิตภัณฑ์เท่านั้นเองค่ะ เขาไม่ได้เอาผลิตภัณฑ์ที่วางขายจริงในท้องตลาดไปทำการศึกษาเลยด้วยซ้ำแล้วบอกเลยนะคะว่าในท้องตลาดมีแบบนี้เยอะมาก เพราะฉะนั้นแล้วนะคะจะต้องเป็นแบรนด์ที่มั่นใจในคุณภาพสินค้าและใส่ใจผู้บริโภคมากเลยค่ะ ถึงจะให้ความสำคัญนะคะ และลงทุนกับการนำผลิตภัณฑ์ไปทดสอบทางคลินิกนะคะ กับผู้ใช้จริงค่ะ ซึ่งการทำสิ่งนี้อ่ะมันสำคัญมากเลยนะคะทุกคน เอางี้เดี๋ยวนัดยกตัวอย่างให้ฟังค่ะ สมมุตินะว่าเราไปซื้อแคลเซียมมาทานนะคะสองแบรนด์นะคะ คู่กัน แบรนด์ทั้งสองแบรนด์นี้นะคะ มีสารสำคัญเนี่ยในปริมาณเท่ากัน แล้วก็เป็นสารตัวเดียวกันเป๊ะเลยค่ะทุกคน แต่ว่าแบรนด์หนึ่งอะค่ะสูตรของเขาเนี่ยมันไม่แตกตัวค่ะทำให้มันไม่ดูดซึมเข้าไปในร่างกายเรา แล้วก็ทำให้เราเนี่ยเกิดอาการท้องผูกหลังจากที่ทานเข้าไปนะคะ กับอีกแบรนด์หนึ่งค่ะที่เขาทำสูตรออกมาดีมากนะคะทำให้แคลเซียมเนี่ยสามารถแตกตัวแล้วก็ดูดซึมเข้าไปในร่างกายเราได้อย่างดีค่ะ ในผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหรือว่าเครื่องสำอางก็เป็นเหมือนกันค่ะทุกคน ถ้าเกิดสมมุติว่าเราใส่สารบำรุงหรือสารสำคัญลงไปตัวเดียวกันนะคะ แต่ว่าเราตั้งสูตรตำรับไม่เหมาะสมนะคะ ก็จะทำให้สารสำคัญเหล่านั้นเนี่ยซึมลงผิวได้น้อยค่ะทุกคนเสียดายของแย่และเรานะคะจะสามารถรู้สิ่งนี้ได้ก็ต่อเมื่อเรานะคะได้มีการนำผลิตภัณฑ์เนี่ยไปทดสอบทางคลินิกในผู้ใช้จริงเท่านั้นค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะก่อนที่จะใช้ผลิตภัณฑ์หรือซื้อผลิตภัณฑ์ใดนะคะ ทุกครั้งค่ะ อย่าลืมถามหานะคะว่าผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์เหล่านั้นนะคะ มีการนำสินค้าหรือผลิตภัณฑ์เนี่ยไปทดสอบทางคลินิกกับผู้ใช้จริงหรือไม่ค่ะ ข้อสองนะคะ อย่าลืมถามหาค่ะว่าแบรนด์หรือผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะคะ มีแลบวิจัยและพัฒนาผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองไหม บอกเลยนะคะว่ายิ่งเป็นแลบที่มีขนาดใหญ่ หรือได้รับการยอมรับในระดับสากลนะคะ ยิ่งแปลว่าแบรนด์นะคะ ลงทุนจริงนะคะ มุ่งเน้นในเรื่องของคุณภาพและประสิทธิภาพสินค้าค่ะ มิใช่ว่าเอางบไปใส่ในการตลาดแค่อย่างเดียว ข้อสามค่ะ ให้ลองถามดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์เหล่านั้นเคยได้รับรางวัลด้านคุณภาพไหม ยิ่งเป็นรางวัลและการยอมรับในระดับสากลยิ่งดีเลยค่ะ เพราะนั่นนะคะหมายถึงว่าผลิตภัณฑ์หรือแบรนด์นั้นๆค่ะ ผ่านการตรวจสอบจากองค์กรกลางต่างๆมาแล้ว ในส่วนนี้นะคะยิ่งทำให้เรานะคะ มั่นใจได้เลยค่ะ ในส่วนของประสิทธิภาพและความปลอดภัยเป็นอย่างดีค่ะ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อนี้ยากหน่อยแต่ก็อยากให้ถามหาค่ะ ให้ลองถามหาดูนะคะว่าผลิตภัณฑ์หรือว่าแบรนด์นั้นๆ มีสิทธิบัตรเป็นของตัวเองไหมค่ะ เพราะสิทธิบัตรทุกคนมันหมายถึงนวัตกรรมหรือว่าเทคโนโลยีที่ล้ำหน้า และเป็นเอกสิทธิ์ของแบรนด์นั้นๆ นอกจากนี้นะคะคำว่าสิทธิบัตรมันยังหมายถึงคนอื่นจะมาลอกเลียนแบบหรือว่าก๊อปปี้เราไม่ได้สิทธิบัตรนะคะจึงเป็นสิ่งที่สำคัญเลยค่ะที่แสดงให้เห็นถึงความเป็นผู้นำนะคะในการค้นคว้าและวิจัยผลิตภัณฑ์ของแบรนด์นั้นๆอย่างแท้จริงค่ะสรุปสั้นๆง่ายๆนะคะสี่ข้อสังเกตค่ะที่จะดูว่าผลิตภัณฑ์เหล่านั้นนะคะดีตามหลักวิทยาศาสตร์หรือไม่ก็คือมีการศึกษาโดยใช้ผลิตภัณฑ์มีแลบวิจัยเป็นของตัวเองมีรางวัลการันตีและมีสิทธิบัตรเป็นของตัวเองค่ะท่องจำสี่ข้อนี้นะคะรับรองว่าเราจะเป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาดอย่างแน่นอน นัดมีหนึ่งตัวอย่างของแบรนด์ที่ได้คุณภาพครบทั้งสี่ข้อตามหลักวิทยาศาสตร์และแบรนด์นั้นคือ นูสกิน โดยเริ่มจากข้อแรก นูสกินมีการนำผลิตภัณฑ์ทั้งดูแลผิวพรรณและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของตัวเองไปทำการศึกษาทางคลินิกในผู้ใช้จริงก่อนออกท้องตลาดแถมการศึกษาน่าเชื่อถือสูงจนได้ตีพิมพ์ในวารสารทางวิทยาศาสตร์ระดับสากลมากมายเลยนะข้อสอง นูสกิน ลงทุนสร้างแลบขนาดใหญ่ถึงสองแห่งทั้งที่อเมริกาและเซี่ยงไฮ้มูลค่ารวมกว่าสองร้อยล้านเหรียญสหรัฐแลบของนูสกินเรียกได้ว่าใหญ่กว่าในมหาวิทยาลัยหลายแห่งเลยทีเดียว นอกจากจะมีเครื่องมือครบครันเขายังมีนักวิทยาศาสตร์ประจำมากกว่าเจ็ดสิบห้าท่านอีกด้วยใหญ่จริงๆข้อสามรางวัลด้านคุณภาพผลิตภัณฑ์ของนูสกินก็มีเพียบจริงๆซึ่งเป็นรางวัลระดับ International ด้วยนะอาทิเช่น Global Beauty and Wellness Award Big Innovation Award New Beauty Award Universal Beauty Award Global Award และอื่นๆอีกมากมาย และข้อสุดท้ายนั่นคือเรื่องของสิทธิบัตร นูสกินก็ครอบครองสิทธิบัตรเยอะมากๆสิทธิบัตรที่ต้องไฮไลท์เน้นๆเลยคือสิทธิบัตรที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี ageLOC ที่วิจัยลึกถึงการแสดงออกของยีนในร่างกายเราและตรงเข้าจัดการกับต้นเหตุที่ลึกที่สุดของความเสื่อมชราดังนั้นโลโก้นี้เห็นที่ไหนก็มั่นใจในประสิทธิภาพของผลิตภัณฑ์ได้เลยไม่ต้องลังเล ไหนๆก็ไฮไลท์ที่เทคโนโลยี ageLOC สักขนาดนี้แล้ว เรามาดูกันค่ะว่ามีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างที่วิจัยด้วยเทคโนโลยีนี้ ซึ่งแสดงผ่านโลโก้เท่ๆแบบนี้ ไปดูกันค่ะ เริ่มด้วยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสูตรเฉพาะเพื่อสุขภาพ ตัวแรกเลยก็คือผลิตภัณฑ์ Y-Span ซึ่งมีสารสำคัญที่มีผลดีต่อระบบภูมิคุ้มกัน กระบวนการอักเสบ และระบบฟื้นฟูของร่างกาย R Square มีสารสำคัญที่ส่งเสริมในการให้พลังงาน และการขจัดของเสียในระดับเซลล์ของร่างกาย Reset ซึ่งมีสารสำคัญที่ส่งเสริมการจัดการสารอาหารในระบบการไหลเวียนของของเหลวในร่างกาย ที อาร์ มี เป็นโปรแกรมดูแลรูปร่างและควบคุมน้ำหนัก ซึ่งมีสารสำคัญหลากหลายที่ช่วยส่งเสริมการเผาผลาญ ควบคุมความอยากอาหาร ควบคุมสัดส่วนของอาหารและแคลอรี่ที่เหมาะสม โดยไม่ขาดวิตามินเกลือแร่ที่จำเป็นในระหว่างโปรแกรม จึงช่วยทำให้เรามีหุ่นดีได้แบบสุขภาพไม่โทรม ageLOC True Face Essence Ultra เซรั่มเข้มข้นที่ช่วยลดเลือนความหย่อนคล้อย ทำให้ผิวแลดูตึงกระชับขึ้นอย่างชัดเจน Nu Skin Boost Beauty Gadget เทคโนโลยี Microcurrent ที่มาพร้อมกับ Treatment Gel ที่ช่วยให้ผิวหน้าแลดูกระจ่างใสขึ้น และแลดูเด้งฟูขึ้นหลังใช้ Galvanic System Beauty Gadget เทคโนโลยีกระแสกัลวานิก ที่มาพร้อมกับเจลที่ช่วยดึงสิ่งสกปรกที่อยู่ลึกในผิวออกมา และช่วยผลักสารบำรุงลงลึกเข้าสู่ผิว ทำให้ผิวแลดูเนียนนุ่มและยกกระชับหลังใช้ ageLOC LumiSpa ไอ โอ Beauty Gadget เทคโนโลยี Micro Pulse Oscillation ที่มาพร้อมกับ cleanser ที่ช่วยทำความสะอาดผิวหน้าอย่างล้ำลึก พร้อมนวดกระตุ้นผิวหน้าอย่างผ่อนคลาย และน้องใหม่ล่าสุดอย่าง Well Spa ไอ โอ Gadget สำหรับนวดเรือนร่างที่มาพร้อมเทคโนโลยี Microcurrent และใช้คู่กับเจลพิเศษ ช่วยส่งเสริมการกระตุ้น กระชับ ปรับสมดุลของร่างกาย ตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ active ผู้สูงวัย และคนทำงานออฟฟิศอย่างลงตัว ต้องบอกว่าผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่พูดมานี้นะคะ ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากๆ จากผู้ใช้งานจริงทั่วโลกมากมาย รวมถึงประเทศไทย จนทำให้ผลิตภัณฑ์ในกลุ่มนี้ มีมูลค่ากว่า หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญสหรัฐในปัจจุบัน ยอดขายทั่วโลกมากมายขนาดนี้คงเป็นเครื่องยืนยันถึงประสิทธิภาพและความปลอดภัยได้เป็นอย่างดี มาถึงท้ายสุดนี้ นัดก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ข้อสังเกตในการเลือกผลิตภัณฑ์ที่ใช่สำหรับตัวเอง และไม่ต้องเปลี่ยนแบรนด์บ่อยๆอีกต่อไป ดรโจเซฟแชง หนึ่งในนักวิทยาศาสตร์ระดับโลกกล่าวไว้ว่าไม่ใช่ทุกผลิตภัณฑ์จะให้ผลลัพธ์ที่เท่าเทียมกัน แล้ววันนี้คุณจะยังเป็นเหยื่อการตลาด หรือเป็นผู้บริโภคที่ชาญฉลาดที่เชื่อมั่นในวิทยาศาสตร์ คุณคือผู้เลือกค่ะ